สวัสดีแฟนๆ ของ Hello Magazine นะทุกคนผมพีเคครับ จะบอกว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนมาสัมผัสกับหนึ่งใน passion หนึ่งในสาเหตุที่ผมทำงานเยอะขนาดนี้ นั่นก็คือ เจ้านี่แหละครับ คันนี้นะครับคือ Benz G-Wagon จี สามห้าศูนย์ ที่แต่งเป็น Brabus ทั้งคันเลยนะครับ คือสาเหตุที่เราได้คันนี้มาก็เพราะว่าคุณภรรยาครับ ซึ่งเราเลี้ยงหมาด้วยกัน สอง ตัวก็คือโมย่าแล้วก็ลูก้า แล้วเขาบอกเลยว่าทำไมเรามีแต่ซูเปอร์คาร์ซึ่งมันไม่สามารถที่จะอุ้มหมาไปได้ไปเที่ยวพัทยาไปเที่ยวหัวหินได้ ก็ตัดสินใจว่าโอเคขายซูเปอร์คาร์เป็นหนึ่งคัน แล้วก็มาซื้อเป็นคันนี้ ลูก้ากับโมย่านั่งได้ คือสามารถเอาหมาไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ เราก็เลยตั้งชื่อคันนี้ว่าน้องโมก้าเป็นชื่อย่อระหว่างโมย่าแล้วก็ลูก้านั่นเองครับ แต่จริงๆแล้วผมว่าแฟนรายการน่าจะทราบดีนะครับผมเป็นคนที่บ้ารถมา สามสิบ กว่าปีแล้วอ่ะไม่ใช่แค่คันนี้ที่ผมรักมาก เรายังมี Porsche Cayman หนึ่งคัน แล้วก็รถของผมส่วนตัวก็คือเจ้า Lamborghini อีกหนึ่งคัน แล้วก็มอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันด้วย เราก็เลยต้องทำที่จอดรถให้กับรถของผมภายใน เพื่อที่สามารถที่จะได้จอดรถเสร็จปั๊บเดินลงไปแล้วก็กินข้าว แล้วก็นั่งดูรถไปด้วย ติดกันแบบนี้เลย ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวพาไปดู ขออนุญาตแนะนำโรงจอดรถภายในบ้านจะมีที่จอดรถอยู่ สอง ที่ ตรงนู้นน่ะจะจอดเจ้า Porsche Cayman กับ Lamborghini Gallardo Superleggera แล้วก็มอเตอร์ไซค์ด้วย แต่ตรงเนี้ยจะเป็นสำหรับเจ้าโมก้าหรือว่าเจ้า G-Wagon คันนี้นะ สาเหตุที่จะมา G-Wagon ไม่ไปจอดตรงนั้น หลังมันติดประตู แค่นั้นเอง แค่นั้นเองครับ อ่ะ มาดูกันครับ ตรงนี้นะน่าจะประมาณสี่คูณห้านะครับ คือพื้นที่พอสำหรับซุปเปอร์คาร์สำหรับรถใหญ่ต่างๆ มากมาย เข้ามาจอดปั๊บ นั่นคือโต๊ะกินข้าว เราสามารถไปซื้อกับข้าวข้างนอกมาถึงปุ๊บ วางแล้วก็นั่งกินข้าวกับรถคู่ใจของคุณได้ ซึ่งผมทราบนะครับว่า เอส ซี Asset ของเขาเนี่ยมีโครงการบ้านที่ตอบโจทย์คนที่บ้ารถอย่างผมมากๆเลย เพราะเขามีโรงเก็บรถให้ด้วยนะครับ เป็นแบบ Automatic Garage คืออยู่ในบ้านเนี่ยเหมือนของผมเลย ไม่ต้องยุ่งยากวุ่นวายเนี่ยสองปีไม่ต้องปวดหัวแบบผมเลยนะ เผลอๆเนี่ยงบอาจจะบานปลายเหมือนผมอีกด้วยเลยครับ ที่แรกคุณผู้ชมครับ คือบางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์พระรามห้า นี่คือคฤหาสน์หรู สอง ชั้นนะครับ ออกแบบมาได้สวยมาก ๆ เลยอะได้ไอเดียออกแบบจากที่พักอาศัยต้นแบบในนอร์ดิก เช่นเดนมาร์ก นอร์เวย์ สวีเดนเป็นต้น จอดได้ถึง สี่ คัน หลังผมจอดได้แค่คันเดียว และจะบอกว่าทั้งหลังเนี่ยเขามีสัญญาณการขโมยนะ Living Solution นวัตกรรมใหม่ที่รู้ใจผู้อยู่อาศัยมากยิ่งขึ้นน่ะ เช่นแอปควบคุมบ้านอัจฉริยะเข้าออกหมู่บ้านได้ด้วยตัวสแกนน่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้างมากครับ แปดร้อยเจ็ด ตารางเมตร รวมไปถึงระบบไฟฟ้าที่ลงดินทั้งโครงการ ที่ดินก็มีขนาดใหญ่มากคือ หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไปทุกแปลงครับ ประกอบไปด้วย หก ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ ที่นี่มีกี่อัน สอง ห้องนอน หนึ่งสองสามสี่ห้องน้ำโอ้ยอยากจะขายที่ไปซื้อที่บางกอกบูรวาร์ดจังเลยอ่ะและที่สำคัญครับโครงการนี้เขามี สิบห้า หลังแค่นั้นเอง ราคาเริ่มต้นที่ สามสิบถึงห้าสิบห้า ล้านบาททำเลนะครับ หลายคนอาจจะรู้ว่าขับรถไปยังไงง่ายมากเลย วงเวียนพระรามห้า ใกล้ทางด่วนศรีรัตน์เพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเอง คุณผู้ชมครับ นี่คือหลังบ้านผม แล้วผมรู้ว่าคุณชอบแบบนี้ เอาจริงลองไปดูหนึ่งโครงการของเขาคือโครงการแกรนด์บางกอกบูรวาร์ดสุขุมวิทศรีนครินทร์นะที่เนี่ยจะมีแค่ สิบเจ็ด ครอบครัว แล้วก็มีโรงจอดรถแบบเปิดปิดให้เหมือนแบบที่นี่เลยนะ โดยที่เราไม่ต้องมาต่อเติมแล้วอ่ะ โครงการนั้นมีพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นนะครับ สี่ร้อยสามสิบเก้า ตารางเมตร สูงสุดถึง เจ็ดร้อยแปดสิบ ตารางเมตรด้วยกัน ถ้าสนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี แอสเซท ดอท คอม ขึ้นตรงนี้เลย หรือว่าโทรที่ หนึ่งเจ็ดสี่เก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับ นอกเหนือจากคุณภรรยาและสองน้องหมาแล้วก็รถแล้วเนี่ย ยังมีอีกหนึ่ง passion ที่ผมชอบมาก อยู่ข้างในไปดูกันครับ ก็ตรงนี้แหละครับ คือสมัยก่อนอ่ะมันจะเต็มไปด้วยรองเท้าของ Nike Air Jordan รุ่นพิเศษ Travis Scott รุ่นพิเศษ จะวางแบบปั๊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 บทุกสีเลย งานพิธีกรอ่ะจะผมใส่คู่นี้ เพราะมันทำให้เราสูงขึ้น แต่ถ้าวันหยุดวันธรรมดาก็จะเห็นผมใส่คู่นี้ คู่นี้เอาไว้ออกกำลังกายไว้วิ่ง แต่ถ้าเกิดงานไหนที่แบบว่ามันแฟชั่นจ๋าๆหน่อย คู่นี้จะเป็นคู่ที่ผมโปรดที่สุด นี่คือรุ่น Limited Edition ของ Gucci น้อยคนจะกล้าซื้อแล้วก็บ้าพอที่จะใส่ <laughs> แต่ผมใส่บ่อยมากคู่นี้ครับ อีกหนึ่ง passion ที่ผมชอบมากแล้วผมก็รู้สึกว่าจริงๆไม่ได้สะสมส่วนตัวนะ แต่ด้วยความที่มีคนรักเราอ่ะแล้วก็ชอบเห็นเราใส่แว่น เขาก็จะส่งมาให้ใส่ อันนี้อันล่าสุดครับเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้ไม่เคยใส่ที่ไหนเลยเราจะใส่ที่นี่ที่แรกว้าเกิดมาเพื่อใส่แว่นเพราะหน้าจริงมันไม่ได้เรื่อง <laughs> แต่จริงๆอันที่ใส่บ่อยสุดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคุยแซบโชว์ไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์ต่างๆคืออันนี้เห็นไหมดู soft ดูน่าเชื่อถือที่สำคัญดูฉลาด ผมว่ามันเป็น accessory หนึ่งที่มันสามารถเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนนิสัยของคนใส่ได้ บางวันเนี่ยใส่เป็น bad boy ก็จะวันนั้นจะเป็น bad boy เลยนะ วันไหนจะใส่ที่แบบดูฉลาดแบบนี้ ก็จะใส่สูทมาแล้วดูแบบโอ้น่าเชื่อถือจังเลยว่ะคนเนี้ย วันไหนแบบอยากสนุกสนุกหน่อยอะเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วไปขับรถมันสามารถทำให้ character ของคุณน่ะชัดเจนมากยิ่งขึ้น ผมว่าแว่นแล้วก็รถเนี่ยมันบ่งบอกความเป็นตัวคุณมากที่สุด ถ้าถามว่ามุมมองในการซื้อบ้านหลังต่อไปของผมนะอันดับแรกเลยผมเลือก location location เนี่ยมันต้องใกล้ทางด่วน เพราะรู้สึกว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนสวยขนาดไหนก็ตามนะถ้าคุณต้องตื่นมาแล้วรถติดในตอนเช้า สามสิบ นาทีกว่าจะถึงทางด่วน ผมว่าไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบกับ เอส ซี Asset กับบางกอกบูเลอวาร์ดนะ วัตถุดิบที่เขาใช้กับเครื่องไม้เครื่องมือรวมไปถึงอิฐปูนทั้งหมดเขาเลือกมาอย่างดีมากเลย และที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือเพื่อนเคยเป็นลูกบ้านของ เอส ซี Asset แล้ว ผมจำได้เลยว่าบริการหลังการขายของเขาเนี่ยที่เนี่ยยอดเยี่ยมมาก เพราะฉะนั้นคุณซื้ออ่ะไม่ถูกลอยแพนะ คุณซื้อไปยังไงก็ตามอ่ะไม่ว่าจะเป็น ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี เขาก็จะมีทีมงานคอยดูแลคุณอยู่ นั่นแหละวิธีเลือกซื้อบ้านของผม และอย่าลืมนะครับ Luxury Home ต้อง เอส ซี Asset ครับ ใช่ไหมลูก้า ครับผม